ครับ พบกับผมสวนเฮียตุ้มสตอรี่ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ระหว่างถุงเหลืองกับถุงน้ำเงินนะครับ ที่ บอกไว้ใน TikTok นะครับ ว่าจะทำคลิปนะครับ ลงนะครับ และอธิบายหลักการของถุงนะครับ ว่า มันมีการ สีเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็สีนี้ นะครับทำหน้าที่อะไรนะครับ นะครับ สำหรับสีเหลืองนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับแมลงหวี่ เพลี้ยนะครับ จะลงคือจะไปติดที่นี่หมดเลยนะครับ สำหรับถุงน้ำเงินนะครับ มีเหมือนกันครับ แต่น้อยนะครับ จะมาลงติดแบบนี้ ติดน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าถุงเหลืองนะครับ หลักการก็คือผมจะเล่า ประโยชน์นะครับ ประโยชน์คือถ้ามีแมลง ร้ายนะครับ มาทำลายพวก พืชผักที่เราปลูกนะครับ ถุงกาวดักแมลงเนี่ย สีเหลืองเนี่ยจะดีกว่านะครับ ประโยชน์นะครับ แต่ถ้าโทษ สิ่งที่เป็นโทษนะครับ คือแมลงดีจะติดไปกับแมลง ร้ายด้วยนะครับ มันก็จะติดด้วยกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเต่าทองนะครับ หรือแมลงห้ำต่างๆ ถ้ามันเห็น สีเนี่ยในสายตาของมัน แล้วมันคิดว่าเป็นศัตรูหรือสีอะไรที่มันต้องเข้าจู่โจมเนี่ย มันจะเข้าจู่โจมทันทีนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ถุงน้ำเงินเนี่ยดีแมลงชนิดไหนนะชนิดไหนนะครับ ก็จะเป็นพวก นะครับ ไรนะครับ เพี้ยนะครับ นี่ฮะ พวกเพี้ยพวกแมลงผีเสื้อแบบนี้นะครับ ที่จะเข้ามาไข่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ เนี่ยผีเสื้อแบบนี้ แล้วผีเสื้อกลางคืน แล้วก็ ผีเสื้อกลางคืนนะครับ ถ้ามัน บ้านเรามีนะครับ มันจะ มาเกาะติดเลยครับ แต่ต้องใช้คู่กับสีเหลืองอยู่ใกล้กันนะครับ นะครับ แต่ข้อดีใช้สีไหนดีกว่านะครับ ผมบอกเลยนะครับ สีเหลืองดีกว่านะครับ เพราะบ้านเราจะมีแมลงพวก นี้นะครับ นี้มากกว่านะครับ ใช้สีเหลืองจะเหมาะสมมากกว่า แต่ข้อเสียก็คือ แมลงดีแมลงร้ายติดหมดครับ ข้อดีคือ ช่วยกำจัดแมลงในเรื่องของการที่ว่า อย่างเช่นมีบัว มีเพี้ยที่มันกำลังแบบ บินเลยนะครับ เต็มต้นไปหมดนะครับ เราไป ปักครับ ทีๆหน่อย ปักไว้ไม่กี่วันนะครับ ถ้ามัน คือมันลดลงนะครับ มันให้เริ่มออกเอาออกก่อนนะครับ แล้วถ้ามันยัง แล้วใช้สมุนไพรไล่แทนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแมลงห้ำมันจะติดหมดเลยครับ ห้ามแมลงเบียนนะครับ ติดหมดเลยนะครับ ก็คือข้อเสียก็คือไม่ว่าแมลงชนิดไหนนะครับ ติดหมดครับ ถ้าผ่านมาหรือว่าเกาะครับ ติดหมดเลยนะครับ ข้อเสียนะครับ ติดหมดเลย ข้อดีคือ ลดประชากรแมลงได้นะครับ อย่างเช่นเราทำอินทรีย์เนี่ยเราควรใช้ครับ ใช้เฉพาะนะครับ ช่วงเฉพาะระบาดจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่ระบาด สมุนไพรพอครับ แต่ระบาดก็ใช้ทั้งนี่แล้วก็สมุนไพรนะครับ ช่วยกันไล่นะครับ มันก็จะดีมากกาวนี้อยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะฮะ นี่ติดมายังไม่ถึงเดือนเลยครับ แต่ก็นี่ครับถุงนี้ก็เต็มเลยฮะสีเหลืองเห็นไหมครับ ไม่ว่าแมลงวันนะครับแมลงเต่าทอง แมลงอะไรก็ไม่รู้ครับติดหมดครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูแปลงถั่วฝักยาวนะครับปลอดสารครับ นี่ข้าวโพด ทานดิบกินดิบราชินีทับทิมสยามนะครับ หักไปแล้วนะครับ ได้ประมาณน่าจะอาทิตย์แล้วครับหักขายไปแล้วครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผักยาวถั่วฝักยาวครับผม เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้เนี่ยครับ ที่จะทำข้าวโพดนะครับ กินฝักสิบกินฝักดิบนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับต้องขออภัยนะไม่ได้ถ่าย คลิปนานนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะพูดซ้ำบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอเคนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นข้าวโพดนะครับ ถึงชนถั่วฝักยาวนู่นเลยนะครับ จะตัดหญ้าออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาหญ้าเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เหี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ขนหญ้าพวกนี้นะครับ กับแปลงเนี้ย ที่รกๆนะครับ ตรงนี้นะ เอามาวัดเทินเป็นกองปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ทีแรกนะครับ ผมทำกระปุกข้าวโพดนะครับ มันขึ้นไม่ดีครับ มีมดมากินจาวมันครับจาวที่หน่อมันอะงอกขึ้นมาแล้วนะครับ มดมากินนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีใหม่ โดยการใช้วิธีเพาะนะครับ เพาะถาดนะครับลงถาดสัก 6-7 ถาดนะครับ 6-7-8 ถาดนี่นะครับ หรือไม่ก็10 ถาดเลยนะครับ เพื่อมาลงแปลงอันนี้นะครับ เพื่อ ลด เนี่ยครับผมหยอดไปขึ้นแค่ตรงนี้ขึ้นแค่นิดเดียวเองครับ ทั้งที่ มันน่าจะขึ้นสวยนะครับ โอเคครับสำหรับ ตรงนี้ก็อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูถั่วฝักยาวใกล้ๆครับถั่วฝักยาวอินทรีย์นะครับ อ่ะนี่ก็ถึงแปลงถั่วฝักยาวแล้วครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็มีแหว่งบ้างนะครับ บางมุ่งครับ เพราะว่ามันโดนกินจาวนะครับ กับ มดแดงพวกอะไรเงี้ยมันกินจาวถั่วฝักยาวนะครับ ก็เลยไม่ขึ้นแถวหนึ่งนะครับแถวกลางนี่ห่างครับ ก็ถือว่าให้ มีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ไม่ถึงก็ นั่นครับ พอดูแลไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็คอยใช้เชื้อ VT นะครับบิวเรียนะครับ ในการป้องกันด้วยนะครับสมุนไพรด้วยนะครับ นี่ก็ฝักสวยอยู่ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่พันธุ์สอนแดงนะครับ แต่เป็นพันธุ์ ของอะไรไม่แน่ใจนะครับ แม่เขาว่า เนื้อมันตันกว่านะครับ ตันกว่าแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะครับ ก็ถ้าทำอินทรีย์ก็อยู่ยิ่งนานใหญ่เลยนะครับ ฝักไม่ค่อยบวมนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ ถั่วฝักยาวนะครับ ในณที่นี้นะครับ ก็ไม่งามมากมายนะครับ แต่ก็ฝักก็กำลังที่จะเริ่มดกนะครับ แต่ไม่ดกมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ พามาชมนะครับ ถุงเหลืองนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ถุงเหลืองนะครับ ผมใช้ถุง8x16 นะครับ นี่ครับ แมลงก็ติดตามนี้เลยครับ แปลงถั่วฝักยาว เดี๋ยวผมจะย้ายหลักนะครับ มา อยู่นี่นะครับอันนี้ผมใช้ถุงคลุมฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แผ่นสีเหลืองนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ แมลงนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับผมเห็นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครจะใช้กาวดักแมลงที่ทำเกษตรอินทรีย์ใช้ได้ครับ แต่ว่าต้องดูนะครับ ถ้าแมลงไม่ระบาดเยอะไม่เป็นไรครับ ถ้าเพลี้ยไม่ระบาดเยอะไม่เป็นไรครับ <coughs> ก็สามารถที่จะ มาใช้ได้นะครับ แต่ถ้า แมลงไม่ระบาดแต่มาใช้ได้ไหมได้ครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เรื่องของแมลงห้ำแมลงเบียนเนี่ย ถ้ามันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ เราใช้อันนี้ไปโดยที่แบบ แมลงอื่น ตัวร้ายไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ระบาดนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะพูดซ้ำพูดติดพูดขัด ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ พูดนานนะบางทีผม อาจจะสมองเบลอบ้างนะครับ นอนน้อยนะครับ เพราะว่า บางทีเราทำงานมาเยอะบางทีก็ นอนดึกนะครับก็เลยต้องทำให้พูดผิดผิดถูกถูกซ้ำๆติดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นความรู้นะครับในเรื่องของการใช้กาวดักแมลงนะครับข้อดีคือ ดักแมลงช่วยเราดักแมลงนะครับ ได้นะครับแต่ข้อเสียคือมันจะติดแมลงห้ามแมลงเวียนติดหมดครับติดทุกอย่างนะครับที่มันบินมาแล้วมันเจอนะครับ แล้วมันก็จะติดทุกอันเลยนะครับ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง เพื่อ เพิ่มการแจ้งเตือนนะครับ กดเลือกคำว่าทั้งหมดนะครับถ้ากดกระดิ่งแล้วจะขึ้นว่าให้เลือกรายการนะครับให้เลือกทั้งหมดนะครับ คลิปทุกอย่างมันจะขึ้นมาทันที ครับโอเคครับสำหรับนี้10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็จุใจแล้วนะครับ ว่าจะทำคลิปสั้นๆแต่ดัน ยาวเลยนะครับโอเคครับไม่ได้ทำคลิปนานต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ